เพียงแค่จินตนาการว่าคุณกำลังมองรถไฟฟ้าที่ทั้งล้ำสวยและแรงจนทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และตอนนี้ให้เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะต่อไปนี้คือยนตรกรรมที่อาจทำให้ปีหน้ากลายเป็นปีทองของค่ายจีน รถที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในคลาสเดียวกัน รถที่หลายคนอยากเห็นบนถนนจริง และวันนี้ Siam Speed จะพาคุณไปสัมผัส 2026 BYD Sealion 07 EV แบบใกล้ชิดที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไหลไปในบรรยากาศการรีวิวที่เนียนสบายเหมือนกำลังยืนอยู่ข้างรถคันนี้จริงๆ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ใครหลายคนหยุดมองทันทีที่มันขับผ่าน Sealion 07 EV ใช้แนวคิดการออกแบบ Ocean Aesthetic ที่เน้นความลื่นไหลของเส้นสายตัวรถดูแน่นกำยำตั้งแต่ด้านหน้า ไฟหน้าแบบ LED ทรงคมรีเหมือนดวงตาของสัตว์นักล่า ให้ความรู้สึกดุดันแต่หรูในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบมากเพราะเป็นรถไฟฟ้าแท้ทำให้ด้านหน้าดูสะอาดและมีความทันสมัยขึ้นไปอีกระดับ ส่วนด้านข้างถูกเน้นความยาวและความโปร่งของตัวถัง เส้นคาดประตูที่ค่อยๆ ไล่ระดับจนถึงท้ายรถช่วยให้ตัวรถดูพรีเมียมขึ้น ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนก็รู้สึกได้ถึงความตั้งใจในการออกแบบ ด้านท้ายของ Sealion 07 EV ก็โดดเด่นไม่แพ้ส่วนหน้าไฟท้ายแบบยาวเต็มคันดีไซน์เหมือนแสงที่พาดผ่านผิวน้ำในเวลากลางคืน ให้ตัวรถดูหรูและสปอร์ตในแบบที่รถระดับเดียวกันบางคันยังให้ไม่ได้ สปอยเลอร์ท้ายช่วยเพิ่มลุคแบบสปอร์ตและยังช่วยการทรงตัวเวลาขับด้วยความเร็วสูงด้วย ทำให้ภาพรวมภายนอกทั้งหมดของรถคันนี้ดูทันสมัย สมดุลและดึงดูดสายตาจนยากจะไม่มอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้เรียบ ละมุนและเต็มไปด้วยความไฮเทคแผงคอนโซลถูกจัดระเบียบแบบมินิมอล ใช้วัสดุที่ให้สัมผัสพรีเมียมผิวสัมผัสนุ่มแบบ soft touch รอบห้องโดยสารตรงกลางคือหน้าจอหมุนได้ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ทำงานเร็วและตอบสนองไวมากใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนตามความสะดวกของผู้ขับ เบาะนั่งดีไซน์โอบกระชับหลังนั่งสบายทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล และพื้นที่โดยสารตอนหลังนั้นกว้างจนใครๆ ก็ต้องประหลาดใจเพราะให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับใหญ่กว่า ระบบเทคโนโลยีภายในก็ถือเป็นจุดขายสำคัญของ Sealion 07 EV รถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับรุ่นใหม่ที่ฉลาดและปลอดภัยกว่าเดิม ตั้งแต่ระบบมอนิเตอร์รอบคันแบบความละเอียดสูง ไปจนถึงระบบช่วยประคองเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามสภาพจราจร และระบบตรวจจับคนเดินถนนโดยทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบนุ่มนวลไม่กวนผู้ขับทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกสบายและมั่นใจกว่าเดิมหลายเท่า มาดูที่สมรรถนะกันบ้าง Sealion 07 EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้แรงตอบสนองทันทีตั้งแต่แตะคันเร่ง การเร่งแซงในเมืองทำได้มั่นใจและการขับบนถนนโล่งก็ทำได้ลื่นไหลโดยไม่ต้องออกแรงมาก แบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ให้ความปลอดภัยสูงและยังประหยัดพลังงานทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ใครที่กลัวว่ารถไฟฟ้าจะไม่พอใช้ในหนึ่งวันอาจต้องเปลี่ยนความคิดทันทีเมื่อได้ลองรุ่นนี้ ช่วงล่างของรถถูกปรับให้เนียนนุ่มแบบผู้โดยสารนั่งสบาย แต่ยังคงความแน่นเมื่อเข้าโค้งทำให้ขับสนุกในแบบที่สมกับเป็นรถไฟฟ้าระดับใหม่ เสียงรบกวนจากภายนอกก็น้อยมากเนื่องจากโครงสร้างตัวถังและฉนวนถูกพัฒนาให้แน่นกว่าเดิมทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกนิ่งและเงียบเหมือนกำลังลอยอยู่บนพื้นถนน ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัย Sealion 07 F จัดเต็มเหมือนเดิมทั้งโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบตามมาตรฐานระดับสูงของ BYD ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบป้องกันการลื่นไถลระบบเบรกไฟฟ้าและระบบเตือนความเสี่ยงรอบทิศทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถคันนี้กลายเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ผู้ใช้หลายคนรู้สึกสบายใจที่สุดเมื่อพาครอบครัวขึ้นรถ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสนใจคือราคา เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกัน Sealion 07 F ถือว่าคุ้มมากเพราะได้ทั้งดีไซน์พรีเมียมสมรรถนะที่จัดจ้านเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและความสบายแบบรถยุโรปแต่ราคากลับเข้าถึงได้ง่ายกว่ามาก จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนบอกว่ารุ่นนี้อาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของแบรนด์ญี่ปุ่นและเกาหลีทันทีที่เปิดขาย เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด Sealion 07 F เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนชอบดีไซน์ คนชอบรถล้ำคนชอบความแรงและคนที่ต้องการความคุ้มค่าในยุคที่รถไฟฟ้ากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในตลาด เพราะมันให้ทุกอย่างแบบครบถ้วนในราคาและคุณภาพที่จัดว่าแข็งมากในปีหน้าหลายคนถามว่า Sealion 07 F เหมาะกับใครและคำตอบคือเหมาะกับทั้งคนที่กำลังจะเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าคันแรก และคนที่เคยใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ต้องการอัปเกรดเป็นอะไรที่พรีเมียมขึ้น เพราะดีไซน์ของมันดูแพงแบบไม่ต้องพยายาม สมรรถนะให้ความแรงแบบขับสนุกทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง พื้นที่โดยสารและความเงียบในรถก็ให้ความสบายเหมือนนั่งในรถยุโรประดับสูงกว่า ถ้ามองเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นจากญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทน หรือรุ่นเกาหลีที่เน้นดีไซน์ล้ำ Sealion 07 F ก็ยังโดดเด่นด้วยการเป็นรถที่ครบทุกด้านในแพ็กเกจเดียว ดีไซน์ภายนอกสวยภายในล้ำฟีเจอร์แน่น และราคาที่เข้าถึงได้แบบไม่ต้องคิดหนัก ทำให้หลายคนยอมรับว่ารถไฟฟ้าจากจีนก้าวมาไกลมาก และสร้างมาตรฐานใหม่ที่คู่แข่งต้องเร่งตามให้ทัน และหนึ่งในจุดที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกประทับใจมาก คือคุณภาพการประกอบภายในที่แน่นขึ้นกว่ารุ่นก่อนก่อนช่องไฟต่างๆ ถูกเก็บเรียบร้อยผิวสัมผัสภายในเลือกวัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ทุกการกดปุ่มหรือหมุนปุ่มต่างๆ ให้สัมผัสที่แน่น และมีน้ำหนักไม่ใช่ความรู้สึกแบบรถราคาประหยัดเลยแม้แต่น้อยทำให้ภาพรวมของรถทั้งคันรู้สึกแพงและน่าใช้อย่างมาก ในช่วงเวลากลางคืน Sealion 07 F ยังมีไฟ ambient รอบห้องโดยสารที่ให้บรรยากาศผ่อนคลาย ปรับสีได้ตามอารมณ์ไม่ว่าจะอยากได้โทนอุ่นโรแมนติก หรือสีสันแบบล้ำอนาคตก็เลือกได้ตามใจทำให้การขับกลางคืนสนุกและสวยงามขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ถ้าคุณชอบรถที่ให้ความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ขึ้นขับ คุณจะหลงรักคันนี้อย่างรวดเร็ว เพราะมันให้ทั้งความแรงความสบายความไฮเทคและความคุ้มค่าในแบบที่ไม่ต้องประนีประนอมเลยแม้สักจุดเดียว ตั้งแต่จอดเฉยๆ ก็สวยเด่นขับก็สนุกใช้ในเมืองก็คล่องและเดินทางไกลก็มั่นใจเป็นรถที่ให้ความรู้สึกครบจนแทบไม่มีอะไรให้ติ และทั้งหมดนี้ทำให้ 2026 BYD Sealion 07 EV กลายเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีหน้า ทั้งเพราะชื่อเสียงของ Blade Battery ทั้งเพราะดีไซน์ที่ล้ำและฟีเจอร์ที่อัดแน่นในระดับที่ค่ายอื่นต้องกลับไปคิดใหม่ รถคันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลือกแต่เป็นรถที่อาจสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตลาดรถไฟฟ้าในปี 2026 อย่างแท้จริง